กราบสวัสดี ผู้ติดตามทุกท่านด้วยนะครับ เจอกันอีกแล้วครับผมอีกคลิปหนึ่งนะครับ อยู่กับผมจานน้อยฮิมุระโตอลูมิเนียมบุรีรัมย์ถ้าเป็นทาง Facebook นะครับ หรือว่าที่พี่น้องรับชมอยู่ก็คือ ลีถองจี Channel ครับผม วันนี้มีสินค้าราคาแสบดากมาฝากพี่น้องเหมือนเดิมนะครับผมนี่นะฮะที่เห็นหน้าอยู่ก็จะเป็นตู้ เป็นดอก PR แต่ฝั่งนี้พี่น้องนี่มาทางนี้มาทางนี้มาทางนี้นี่ ราคาแสบดากอยู่ทางนี้ครับผม <laughs> นะโจทย์กันสดๆร้อนๆเลยครับผม วันนี้มีสินค้าราคาแบ่งปันเอามาให้พี่น้องได้ใช้เหมือนเดิมครับผมนะครับมาอย่าเสียเวลาเลยลำดับแรกดูอันนี้ก่อนดีกว่าครับผม รอกพี่น้องรอกนะครับ ไม่แน่ใจว่ามันกี่ตันเนี่ย นะมันทะลุถลอกหมดแล้วอ่ะพี่น้องนะครับ น่าจะตันกว่านะ นะครับนี่นะฮะโซ่สาวยาวมากครับพี่น้องโอ้นู่นะฮะเกือบถึงศรีสะเกษ <laughs> โซ่สาวตัวนี้นี่ ยาวจริงครับผมนะฮะ โซ่สาวนี่น่าจะประมาณเกือบ3 เมตรกว่าไหมนะนี่ครับผมยาวมากนะฮะ ส่วนโซ่เกาะนี่อยู่ประมาณ2 เมตรครึ่งนะครับผมนะโซ่เกาะ2 เมตรครึ่งโซ่สาวนี่โคตรยาวเลยดูอะนะเกือบไม่ต้องขึ้นนั่งร้านเลยนะครับอ่ะราคาแสบดากนะครับรอกตัวนี้ น่าใช้ไหมโอเคนะพี่น้องเพราะว่ามันเป็นทรงหยดน้ำ ผมเช็คดูแล้วสาวดูแล้วใช้งานได้ปกติครับผมนะฮะ1 ตันหรือเปล่านะเห็นตรงตะขอเขียน1 TET นะฮะ1 ตันไหมไม่แน่ใจนะ ตัวนี้ 1,000 บาทครับผมยังใช้งานได้อยู่ไม่มีรูดเด้อพี่น้องเด้อ 1,000 บาทนะครับโซ่สาวยาวมากตัวนี้นะครับไหนตัวแสบดากตัวไหนจานน้อยบอกว่าแสบดากจริงไหม ออเดอร์6พี่น้องนะฮะนี่นะครับไม้เทเด้อตัวนี้นี่นะครับไม้เท20 มิล นะครับสภาพโดยรวมโอเคอยู่นะนี่พี่น้องดูอะนี่ครับผม ดอกตัวนี้ ไม่ได้แกะดูเด้อพี่น้องนะครับผม ลูกค้าบอกว่าเป็นดอก IMF นะครับผม18 นิ้วกดดูแล้วไม่มีเบียดไม่มี เนี่ยไม่แน่นไม่เบียดไม่อะไรเลยใช้งานได้ปกตินะครับผมมีหน้าผ้าให้แบบนี้ดอกส้มทั้ง2ดอกนะครับผมตัวนี้ ดอกน่าจะเป็น IMF ติดมานะครับผมใช้งานได้ปกติเป็นตู้18 นิ้วออเดอร์6ไม้เทตามสภาพเลยเด้อพี่น้องใช้งานได้อยู่นะไปถึงโตตึ้มเลยนะนี่ ผมได้มาคู่เดียวครับพี่น้อง คู่นี้ขอขายในราคา 2,800 บาทครับพี่น้องใบละ 1,400 บาทฟังไม่ผิดครับผม18 นิ้วพร้อมดังใบละ 1,400 บาทได้มาทั้งหมด2ใบเด้อพี่น้องเด้อนะครับนี่นะฮะด้านหลังก็จะเป็นในส่วนของแบบนี้เด้อพี่น้องนะครับผมเป็นแบบเสียบเอานะฮะ นะครับแสบดากพอไหมพี่น้อง ไม้ก็ยังโอเคอยู่นะนี่นะครับเพราะว่าเป็นไม้อัดเทไม่ใช่ชานอ้อยไม่ใช่ NDF นะครับตัวนี้ใช้ไม้อัดเทนะครับผมใบละ1,400ใครเร็วใครได้เด้อมีทั้งหมด2ใบนะฮะรับเองที่เมืองบุรีรัมย์นะครับ มาดูในส่วนของตู้แสบดากอีกตู้หนึ่งนะครับตู้นี้จะเป็นตู้บริษัทฮอตร็อกนะครับ15 นิ้วไหมพี่น้องผมว่า15นะ12ไม่น่าจะใหญ่ขนาดนี้มีแหลมให้ นะครับแหลมเป็นทรงเหมือนเป็ดเป็ดเลยนะครับแต่ไม่ทราบยี่ห้อเด้อนะครับแหลมใหม่ดอกใหม่ตู้ใหม่นะตัวนี้โอ้หนามากครับพี่น้องนะหนาเลยอ่ะนะฮะเป็นไม้20 มิลถลกนิดเดียวครับผมนี่ถลกแค่นี้เองนอกนั้นนี่ โอ้สวยเลยพี่น้องนี่ เวรีกูดเลยครับผมนะนี่นะครับผมใครหาไว้ฟังในบ้านนะครับพร้อมดังมีแหลมให้มีดอก15 นิ้วให้ตู้สภาพยังสวยขอบตัวนี้เป็นเหล็กนะครับนี่ขอบตัวนี้เป็นเหล็กเด้อพี่น้องเด้อไม้เป็น NDF นะครับผมตัวนี้เป็นแหลมเป็ดเป็ดเป็นดอก15 นิ้ว ตัวนี้เปิดราคาที่ 2,600 บาทคู่นี้เลยนะครับยกคู่ไปเลย 2,600 บาทใครเร็วใครได้นะครับคู่นี้เอาไปโลดครับผมไปฟังในบ้างเด้อนะฮะตึบๆเลยนะตัวนี้15 นิ้วนะครับตัวนี้ นะฮะแหลมเป็นเป็ดเป็ดให้นะครับผมโอ้ตกตู้ละประมาณ ใบละ1,300เองพี่น้อง <laughs> โอ้1,300ได้ตู้15 นิ้วได้แหลมพร้อมนะครับงานนี่เหมือนตู้มือหนึ่งนะครับผมนี่สภาพ เนี่ยครับไม่มีแตกไม่มีหักไม่มีบวมเลยนะครับผมยังสวยอยู่เลยนะครับเพราะว่าตู้ตัวนี้ฟังอยู่แต่ในบ้านใบละ1,300คู่นี้ใครรับทักมาแล้วกันนะครับมาเดี๋ยวก่อนไปดู PN กับดอก PR เราไปดูในส่วนของเครื่องปรุงกันหน่อยวันนี้ได้มา2ชิ้นนะครับผมนี่นะฮะปลั๊กไฟครับพี่น้องโฮนิกนะครับผมโวลต์วัดตรงเป๊ะสภาพไม่ต้องพูดถึงสวยงามเลยครับผมตัวนี้1,200ครับนะฮะติด1,300ไม่ขายขาย1,200พอแต่ถ้า1,300รวมส่งให้เลยครับผม มาดูในส่วนของ cross 2ทางทาดาสภาพดูเอาเองแล้วกันครับพี่น้องน็อตไม่มีสนิมนะครับนะฮะไมกริปเลยครับตัวนี้ 1,200 บาทเหมือนกันนะครับ cross ทาดา2ทาง DBX Direct PA 2นะครับตัวนี้สภาพใหม่ไม่ใหม่พี่น้องดูตัวนี้ยังติดอยู่เลย นะครับตัวนี้ยังติดอยู่เลยนะครับมหาจักรเทครับผมเช็คดูแล้วเทแน่นอนตัวนี้สภาพสวยขออนุญาตขายตามสภาพแล้วกันเหมือนได้มือหนึ่ง 11,000 บาทใครที่มีปัญหากับ cross ดิจิตอลอยู่เอาตัวนี้ไปใช้ใช้งานง่ายเสียงดีมากนะครับ DBX นะครับ2231 Equalizer นะครับผม EQ สไลด์ยาวนะครับก้านครบพลาสติกครบ 2,300 บาทเด้อพี่น้องเด้อนะครับเดลต้าขับ15ข้างละ2เหลือๆเลย18ข้างละดอกนี่ออกสบายเลย 4,500 นะครับแล้วก็เหล็ก 2,300 บาทเด้อพี่น้องเด้อไป เดี๋ยวเราไปดูของแรงกันบ้างนะครับวันนี้ได้ติดรถมานิดนึงครับผมนะฮะ พี่น้องท่านใดที่ชอบแบบดอกลำโพงโหดๆหน่อยนี่มันต้องตัวนี้ครับผมนะฮะ วันนี้ผมมี PR มานำเสนอให้พี่น้องนะครับ เป็น PR ตัวนี้ Voice 4นะครับผมนะฮะตัวนี้ 1,200 วัตต์ที่ 8 โอห์มนะครับแม่เหล็กเป็นรุ่น 2 ก้อนเด้อพี่น้องนี่เอากันแบบจัดๆกันแบบนี้ไปเลยนะฮะสภาพบอกได้เลยว่าสวยมากนะครับ เจ้าของยังไม่เคยออกงานตัวนี้นะครับ ผมได้มาก็เปิดฟังแค่ในบ้านนะครับ สภาพดอกเดี๋ยวผมขออนุญาตให้พี่น้องได้ดูหน้าดอกก่อนนะครับ นี่ครับพี่น้องใหม่พอไหมครับ กดให้ดูครับ ตึงเปี้ยเลยครับผมนะสภาพสวยๆเลยครับผมนะฮะมีทั้งหมด 4 ดอกนะครับ PR 18 นิ้วแม่เหล็ก 2 ก้อนตัวนี้รับประกันครับใครที่อยากเอาไปยัดไส้ในตู้นะครับผมกระจายแน่นอนนะฮะรับประกันโอ้โหนะไม่มีเบียดนะครับผม สวยๆทุกดอกเลยครับพี่น้องนะเพราะว่าซื้อมายังไม่เคยออกงานนะครับ ดอกละ 3,000 บาท มือหนึ่งน่าจะประมาณเกือบดอกละ 3,700นะตัวนี้ แต่พี่น้องเหมือนได้มือหนึ่งไปเลยเป็นรุ่นตูดจีบนะครับ 3,000ถ้วนเลยพี่น้องใครเอาทักมามีทั้งหมด 4 ดอกเด้อพี่น้องเด้อนะครับ มาดูในส่วนของตู้ PN ของเสียพลนะครับ วันนี้ผมได้มา 4 ใบนะครับ เป็น PN 70 นะครับ ตัวนี้เป็น PN 70 นะฮะตัวนี้ขออนุญาตขายในราคา 2,400 บาทนะครับ 2,400 บาทนะครับผมก็ใครสนใจทักมาแล้วกันนะฮะตัวนี้นี่ครับผมแบรนด์ของอาจารย์พลนะครับ ตัวนี้จะไม่ทบนะครับ เพราะว่าตัวนี้จะเป็นรุ่นตะแกรงฉีกนะครับผมแต่เป็นรุ่น PN 70 มีมือจับเหล็กให้ มีขอบเหล็กให้ มีเพจหลังให้นะครับผมไม่มีก็แค่ตะแกรงปั๊มตัวนี้เป็นรุ่นตะแกรงฉีก 2,400 บาท สภาพตู้ยังใหม่กริบอยู่เลยนะครับผมนี่นะฮะใครสนใจก็ทักกันเข้ามาแล้วกันนะครับ สินค้าที่เอามาฝากพี่น้อง PN นี่มี 4 ใบเด้อพี่น้องเด้อนี่นะครับอยู่นี่ครับผมนี่นะฮะอีก 2 ใบอยู่นี่นะครับผมโอ้ออเดอร์ 6 ยังอยู่นะครับผมใบละ1,300นะครับแล้วก็หน้าเปิดใบละ 1,950 บาทนะครับ วันนี้แสบดากพอไหมครับพี่น้องนะผมเอาตู้ราคาไม่ว่าจะเป็นตัวแรงมาให้นะครับดอกละ 3,000 ดีกว่าไปซื้อมือหนึ่งพี่น้องประหยัดไปตั้งหลายตังค์นะครับตัวนี้เหมือนได้มือหนึ่งเลยเจ้าของเปิดแต่ในบ้านนะครับผมแน่นเปี้ยเลยดอกละ 3,000 มีทั้งหมด 4 ดอก ตู้อาจารย์พลประหยัดหลายตังค์แน่นอนครับมือหนึ่งผมไม่รู้นะ แต่นี่ขออนุญาตขายในราคา 2,400 บาทครับพี่น้องนะฮะแล้วก็ตู้ฮอตร็อกสภาพเหมือนได้มือหนึ่งพร้อมดอก 15 นิ้วแหลม 88 นะครับดอกตู้ละ1,300นะครับพร้อมลั่นเลย แล้วก็ตัวนี้ราคาเสพดากครับผมนะฮะตู้ออเดอร์ 6 ดอก 18 นิ้วนะครับเป็นดอกซ่อมแต่ไม่มีเบียดนะครับดังปกติเป็นดอก IMF สภาพซ่อมสวยมาก ตู้ละ1,400นะครับแล้วก็รอกนะครับในราคา 1,000 บาท ใครเร็วใครได้ทักมาแล้วกันครับ